โย่สวัสดีครับโจผม Tomoyuki นะครับ ผมก็อัดต่อเนื่องจากต่ออาร์ตออนไลน์นั่นเองนะ ที่ผมจะมารีวิวหนังสือก็คือ เกิดใหม่เป็นนางร้าย จะเลือกทางไหนก็หายนะนั่นเองนะแล้วเราจะพูดเสียงอะไรอย่างนี้ทำไมวะ <laughs> วันนี้ผมซื้อประมาณตามเล่มแล้วเนี่ยนี่ ท่านจะฆ่าดีนะจริงๆเป็น จากค่ายของ นกย่างหรือว่าค่ายฟีนิกซ์ใช่เปล่าไม่รู้ผมอ่านถูกเปล่านะ แต่เขาเขียนชื่อเป็นคาคาริน่า นะ แต่ญี่ปุ่นออกเสียงคารินะนะ ใช่เปล่าวะ ใช่อันเนี้ย กล้องไม่โฟกัส เขย่ากล้องมันไม่โฟกัส คาคารินาฮะคาคารินา คาเอท ที่จริงมันต้องชื่อว่า คาคารินะนะ แต่อันนี้กลายเป็นคารินา กล้องไม่มีโฟกัสช่างมันนะกัน ก็คือตัวเอก ก็คือตายแล้วเกิดใหม่นั่นแหละนั่นแหละนะผมก็ชอบ ข้อดีผมไม่อ่านใน เว็บหนึ่งอะ เรื่องเอางั้นก็คือเป็นเตือนนี่แหละนะ ก็เลยแบบเมื่อไหร่มันจะออกมาเป็นมังงะอาทีนะก็เลยอยากจะคิดว่าจะซื้อในสุดก็ออกมาทีนะจากทุกทีว่าค่ายของนกไฟเขา DLC เว้ย ก็เลยซื้อมา อะไรครับ ราคาก็ตามนี้เองนะ ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อราคาตามนี้แหละ ผมซื้อจากลาซาด้าจากร้านหนึ่งเองนะ ตอนนี้ผมรอเล่มตีอยู่ก็คงก็ตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้วก็กำลังรอมานี่เอง ผมจะรีวิวไม่ให้เล่มตีไม่รีวิวตรงนี้ไปเลยดีกว่า นะ ถ้าถือว่าผมอ่านแล้วก็หนุกนะ ผมอาจจะพูดข้ามไปบ้างหรืออาจจะไม่พูดแต่ผมพูดส่วนครึ่งนิดนึงก็คือนางเอกคือตายแล้วเกิดใหม่ ก็คือหลีกเรื่องหายนะทั้งหมดนะ ก็คือนั่นแหละปักธงหนีตายนั่นเองนะก็คือไม่อยากให้ตัวเองตายนั่นเองนะ อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะ คือมันก็แอบเป็นแนวยูรินิดนิดนิดนึงอ่ะนิดนึงจริงๆอ่ะถือว่าเรื่องนี้ผมก็หนุกเพราะในเมกก็มีแล้วด้วยนะ จะลืมดูของแท้นะครับนะจะดูเว็บเถื่อนนะ ดูเว็บเถื่อนเมื่อไหร่ หน้า แบบ หน้าตีนะโอเค ก็ถือว่าหนุกนะ ผมอ่านแล้วหนุกลายเส้นถือว่า ชีพิมพ์ก็ลายเส้นก็ข้างโอเคสวยปุ๊บเหมือนกับต้นตะปับเลยนะ ผมเปิดแค่นี้แหละเปิดรถเดียว ไปหาซื้อเอาเองนะครับนะเนี่ย มีทั้ง ในหนังสือมังงะแล้วก็ ในอีบุ๊กในอีบุ๊กเพิ่งมาประมาณไม่กี่วันใช่เปล่าวะ มันเพิ่งจะออกขายเนี่ยคืออะไรเนี่ย <laughs> ติงก็ไม่เป็นไรผมก็ ซื้อมังงะเอาดีสุดแล้วนะเพราะว่าเอาเวลาแบบไปไหนไปไหนก็อ่านนะ <laughs> ก็แค่นี้แหละนะราคาก็ต้องแพงอยู่แล้วนะ แล้วก็ลืมไปลืมให้คะแนนอีกให้คะแนนไป เกือบเต็ม10แต่ก็ให้ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ 9.5 เหมือนเดิมนะครับผมทำไมต้องให้ 9.5 ทุกครั้ง บางครั้งผมก็ให้น้อยเนี่ย ต้องเป็นเรื่องที่ผมชอบจริงๆถึงคือผมให้ 9.5 บางเล่มผมอาจจะให้10แต่อันนี้ผมให้ 9.5 เนื้อหาดีให้ 9.5 เพราะเนื้อหาดีมากนะ ในเมะก็ถือโอเค นะ อย่าลืมไปหาอ่าน แล้วก็อย่าลืมไปดูในเมะด้วยนะครับดูของแท้นะครับนะบอกให้ YouTube ก็น่าจะเอาลงแล้วใกล้แล้วแต่ว่าเขาโดนเลื่อน จากช่องหนึ่งอะผมจำช่องไม่ได้ช่องนั้นน่ะ จำไม่ได้แต่ว่าเขาเลื่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะดูอีกรอบหนึ่งเพราะผมจำได้ว่าผมดูของเถื่อนนะไม่เป็นไร บอกตัวเองบอกห้ามดูของเถื่อนได้ไหม ไม่เป็นไรผมจะดูของแท้นั่นเองไง แต่อันเนี้ย ก็ถือว่านุกนะ <laughs> จะพูดจำทำไมแค่นี้แหละผมก็มีอะไรพูดแล้วจริงผมก็เลยพูดไปพูดมา โอเคขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่นะครับเนี่ยว่า ติดขัดเข้าไป ไปแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปผมอาจจะรีวิวอะไรก็ตัวที่ตามตอนต่อไปแล้วกันนะ เกมผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เล่นๆแล้วเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยมีนี่ก็เลยเอาทำไปเป็นคลิปแบบผู้รีวิวอื่นแทนนะครับนะ เอาไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายนานทีผมก็ได้ลงทีหนึ่งครับไปละไปจริงๆแล้ว